ประกาศิตจอมมารตอนที่สิบเจ็ดเคียงข้าง เดินไปได้สักระยะหนึ่งเว่ยอูเชียนก็หันไปมองโดยไม่ได้ตั้งใจหลานหวังจีถูกเขาทิ้งห่างไปไกลแล้วในฝ่ายนั้นยังยืนนิ่งอยู่ที่เดิมเอาแต่จ้องมองมาทางเขาเว่ยอูเชียนชะลอฝีเท้าโดยไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดในใจเขาจึงรู้สึกว่ามีคนเดินเร็วเกินไปแล้วทิ้งหลานหวังจีไว้ข้างหลังเช่นนี้ในจังหวะนี้เองข้างๆมีคนตะโกนขึ้นมาว่าปรมาจารย์อี้หลิงแผ่นละห้าบาทสามสิบ สามแผ่นสิบบาทเว่ยอูเชียนถามว่าใครนะก็รีบหันควับไปดูว่าผู้ใดกำลังเร่ขายเขาแล้วกลับพบเพียงหมอพเนจรกำมะลอผู้นั้นนั่นเองบุรุษผู้นั้นเก็บแป้งผัดหน้าและชาติคุณภาพต่ำลงไปแล้วเปลี่ยนเป็นถือแผ่นยันติดประตูรูปเทพมารวิญญาณร้ายพลางพูดพร่ำโคโฆษณาสรรพคุณว่าแผ่นเดียวห้าบาทสามแผ่นสิบบาท ราคาถูกขนาดนี้หาไม่รีบซื้อรีบหาถือว่าขาดทุนโอกาสนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆสามแผ่นแสนวิเศษแผ่นหนึ่งติดหน้าประตูบ้านแผ่นหนึ่งติดในห้องโถงส่วนแผ่นสุดท้ายติดไว้ที่หัวเตียง พลังพิฆาตรุนแรงพลังชั่วร้ายเข้มข้นใช้ร้ายปราบร้ายใช้พิษต้านพิษรับรองเลยว่าไม่มีภูตผีตนใดกล้าเข้ามากล้ำกลายเว่ยอูเชียนเออโอ้อวดเกินไปแล้วถ้าศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นจริงเจ้าขายแผ่นละห้าเหวินเนี่ยนะ หมอกำมะลอร้องเอ้ยเป็นเจ้าอีกแล้วหรือจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไปไกลๆหากเจ้าอยากจะจ่ายเงินซื้อแผ่นละห้าสิบบาทข้าก็ยินดีเว่ยอูเชียนพลิกดูแผ่นยันที่มีภาพเหมือนของปรมาจารย์อีหลิงกำราบสิ่งชั่วร้ายแผ่นนั้นแล้วรู้สึกรับไม่ได้จริงๆที่ชายฉกรรจ์ร่างกำยำหน้าเขียวแยกเขี้ยวเลือดตาปูดโปนในภาพนี้ก็คือเขา เขายกเหตุผลมาเถียงอย่างเต็มที่เว่ยอูเชียนเป็นบุรุษรูปงามจนเลื่องลือไปทั่วแต่นี่เจ้าวัดอะไรของเจ้าหากไม่เคยเห็นตัวจริงก็อย่าว่าซีซัวคนรุ่นหลังพลอยเข้าใจผิดกันพอดี หมอกำลอกำลังจะแย้งกลับจู่ๆเว่ยอูเชียนก็สัมผัสได้ถึงกระแสลมจู่โจมมาจากด้านหลังจึงรีบพริ้วกายหลบเว่ยอูเชียนหลบทันแต่หมอกำลอถูกเหวี่ยงกระเด็นไปหล่นตุ๊บใส่ร้านขายกังหันลมริมถนนของชาวบ้าน พวกชาวบ้านบ้างก็พยุงตัวลุกขึ้นบ้างก็เก็บข้าวของที่หล่นกระจัดกระจายดูโกลาหลวุ่นวายไปหมด ตอนแรกหมอกำลอจะหันไปกลด่าแต่ว่าเห็นว่าคนถีบเขาเป็นคุณชายน้อยสวมอาภรณ์ทองอร่ามไปทั้งตัวดูแล้วถ้าไม่ใช่คนรวยก็คงมีฐานะสูงส่งเพลิงโทสะที่มีกระพันสลายไปกว่าครึ่งเมื่อเพ่งพิศอีกที เขาก็เห็นว่าบนอกเสื้อฝ่ายตรงข้ามปักลายโบตัน ขาวพันดาราทองคลื่นหิมะ ความขุ่นเคืองก็หายวับแต่เขาไม่ได้เต็มใจโดนถีบโดยไร้เหตุผลจึงถามเสียงอ่อนว่าเหตุใดท่านจึงถีบข้าหรือคุณชายน้อยวันนั้นคือจินหลิงนั่นเองเขายืนกอดอกพูดเสียงเย็นชาที่ข้าถีบนะเจ้าหรือใครกล้าเอ่ยนามเว่ยอุเชียนสามคำนี้ต่อหน้าข้าแล้วข้าไม่ข้าทิ้งมันต้องคุกเข่าขอบคุณที่ข้าเมตตาด้วยซ้ำจะกล้าบังอาจมาร้องตะโกนกลางถนนเช่นนี้ช่างรนหาที่ตาย เว่ยอูเชียนคาดไม่ถึงเลยว่าจิงหลิงจะมาปรากฏตัวที่นี่และยิ่งคาดไม่ถึงว่าจิงหลิงจะทำตัวใช้อำนาจบาตรใหญ่ถึงเพียงนี้จึงบ่นในใจไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนิสัยใจคอของเจ้าเด็กนี่อารมณ์ร้ายเกะกะระรานไม่เห็นใครอยู่ในสายตาเลียนนิสัยเสียของน้าชายและบิดาของเขามาหมดสิ้น กลับไม่เอาข้อดีของมารดาติดตัวมาสักกะพี่กริ้นหาข้าไม่สั่งสอนเขาบ้างในภายภาคหน้าไม่ช้าก็เร็วอาจถึงคราวย่อยยับ ครั้นเห็นจินหลิงเหมือนอย่างอารวาสไม่สาแก่ใจสืบเท้าก็คมหมอกำลอผู้นั้นใกล้ขึ้นอีกสองก้าวเว่ยอุเชียนพูดแทรกขึ้นว่าจิงหลิงหมอกำมลอไม่กล้าส่งเสียงสักเอแต่แววตาเต็มไปด้วยความซาบซึ้งและสำนึกในบุญคุณจิงหลินจึงหันไปมองเว่ยอูเชียนพร้อมพูดดูหมิ่นดูแคลนว่า เจ้ายังไม่เพ่นหนีไปอีกหรือก็ดีเว่ยอูเชียนหัวเราะและกล่าวว่าโอ้โอคราวก่อนใครก็ไม่รู้ถูกกดไว้กับพื้นจะลุกก็ลุกไม่ขึ้นเป็นผู้ใดกันนะจินหลินเค้นเสียงหัวเราะยันและผิวปากสั้นหนึ่งทีเว่ยอูเชียนไม่เข้าใจความหมายผ่านไปชั่วประเดี๋ยวจึงแววเสียงสัตว์สีเท้าวิ่งหอบแหกมาแต่ไกลก็หันไปมองก็เห็นสุนัขทิพย์ แผงคอดำสูงเท่าครึ่งตัวคนเลี้ยวจากหัวมุมถนนมุ่งตรงมาที่เขาถนนสายยาวมีเสียงหวีดร้องดังขึ้นและเข้าใกล้เรื่อยๆหมาบ้าไล่กัดคนแล้วหนีแล้วหนีแล้ว มาวอมาวอมาวอไล่คบคนหนีเร็วหนีเร็วเว่ยอูเชียนหน้าถอดสีรีบชักเท้าวิ่งหนีโดยเร็วพูดไปแล้วช่างหน้าอับอายปรมาจารย์อี้หลิงผู้แข็งแกร่งไร้เทียมทานความจริงกลัวสุนัขจนขวัญหนีดีฟอนี่เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้จริงๆสมัยเด็กตอนเจียงเฝิงเหมียนยังไม่ได้เก็บเขามาเลี้ยงก็ต้องร่อนเร่พเนจรแย่งอาหารจากปากสุนัขหลายครั้งหลายครา หลังจากถูกมันไล่กัดมานับครั้งไม่ถ้วนตนเป็นฝ่ายเสียท่ามาไม่รู้กี่หนก็ค่อยๆหวาดกลัวสุนัขทั้งตัวเล็กตัวใหญ่จนขึ้นสมอง ทำให้เจียงเฉิงล้อเลียนเขาด้วยเรื่องนี้อยู่เสมอหากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปนอกจากหน้าอับอายขายหน้าแล้วคงมีคนเชื่อเพียงไม่กี่คนจึงไม่ค่อยเป็นที่เล่าขานสักเท่าใดเมื่ออุเชียนกลัวจนขวัญกระเจิงในคลองจากสุขภัณฑ์ปรากฏเงาร่างสีขาวตัวสูงโปร่งจึงรีบร้องเรียกปานจะขาดใจหลานจานช่วยข้าด้วยข้ากลัวหมาไล่คบ จิงหลิงตามมาถึงที่นี่ทันทีที่เห็นหลานหวังจีก็ตกใจจนหน้าเผือดสีเห็นใดเจ้าบ้านี่ถึงไปอยู่กับคนผู้นั้นอีกแล้วหลานหวังจีเป็นคนเคร่งขรึมพูดจาหยอกไม่พูดจาหยอกล้อเล่นหัวกับใครผู้บำเพ็ญเพียรรุ่นเดียวกันจำนวนไม่น้อยเห็นเขาแล้วยังครั่นคราม ยิ่งไม่ต้องพูดถึงผู้เยาว์เหล่านี้ระดับความเสียขวัญคงหนักยิ่งกว่าตอนเจอหลานฉีเหรินในยุคนั้นไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า สุนัขตัวนั้นถูกฝึกมาอย่างเข้มงวดมีคุณลักษณะเฉลียวฉลาดต่างกับสุนัขธรรมดาและเสมือนรู้ว่าไม่อาจทำกริยาดุร้ายต่อหน้าคนผู้นี้มันจะได้ได้ค้างอิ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 ง ไปแอบหางจุกก้นอยู่ข้างหลังจินหลิง เจ้าสุนัขทิพย์แผงคอดำตัวนี้เป็นพันธุ์หายากที่จินกวงเหยามอบเป็นของขวัญให้แก่จินหลิงเมื่อคนได้ยินคนทั่วไปได้ยินว่ามันเป็นของที่เหลียนฟางจุนมอบให้ไฉนเลยจะกล้าลงมือทำร้ายแต่จะทำอย่างไรได้ในเมื่อหลานหวังจีไม่ใช่คนทั่วไปเขาไม่สนว่าใครเป็นผู้ให้ใครเป็นเจ้าของเขารู้แต่ผู้ทำผิดต้องถูกลงโทษอย่างสาสมจินหลิงจะถูกเขาจับได้ว่าปล่อยสุนัขให้ไปไล่กวดคนกลางถนนเช่นนี้ ในใจก็รู้สึกเย็นเยียบลองบ่นว่าตายแน่ๆก็ต้องฆ่าสุนัขทิพย์ที่ข้าฝึกมันอย่างยากลำบากตัวนี้ทิ้งแล้วสั่งสอนข้าอย่างเหี้ยมโหดแน่ๆ ใครเลยจะรู้ว่าเว่ยอูเชียนมุดลอดใต้แขนหลังหวังจีไปอยู่ข้างหลังแทบจะยึดร่างสูงชรุดร่างนี้แทนซาและปีนป่ายขึ้นไปถึงท้องฟ้า หลานหวังจีถูกสองแขนเว่ยอูเชียนกอดรัดไปแน่นก็คล้ายแข็งทื่อไปทั้งตัวแล้วจินหลิงจึงฉวยจังหวะนี้ผิวปากสั้นๆสองทีแล้วพาเจ้าสุนัขทิพย์แผงคอดำวิ่งหนีกระเจิงไปด้วยกัน อีกทางหนึ่งหมอกำมะลอตะเกียกตะกายลุกขึ้นจากพื้นด้วยใจที่ยังหวาดผวาคุณธรรมในโลกล่าเสื่อมลงทุกวัน บัดนี้ลูกหลานตระกูลใหญ่ช่างวิเศษเหลือเกินวิเศษเหลือเกินเว่ยอุเชียนได้ยินเสียงสุนัขเห่าห่างไปไกลแล้วก็ออกมาจากด้านหลังของหลานหวังจีพร้อมเอามือไพล่หลังเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นถูกต้องถูกต้องคุณธรรมในโลกล่าเสื่อมลงทุกวัน ใจคนไม่เหมือนในอดีตตอนนี้หมอกำลอเห็นเขาเป็นดังผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตไว้จึงเอออเต็มที่และเพื่อแสดงความขอบคุณจึงจับผ้าปรมาจารย์อีหลิงกำราบสิ่งชั่วร้ายปึกนั้นยัดใส่มือเว่ยอูเชียนราวกับเป็นเผือกร้อนพี่ชายเมื่อครู่นี้ต้องขอบใจเจ้ามากอันนี้ถือเสียว่าเป็นของกำนันแทนคำขอบคุณเจ้าเอาไปลดราคาและขายต่อแผ่นละสามบาทก็ได้ตั้งสามร้อยบาทเลยนะ หลานหวังจีมองภาพชายฉกรรจ์ร่างกำยำหน้าเขียวแยกเขี้ยวแวบหนึ่งออกเลยไม่ออกความเห็น เว่ยอูเชียนเห็นราคาตัวเองต่ำลงเรื่อยๆก็ไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดีนี่หรือของกำนันแทนคำขอบคุณ หากอยากขอบคุณข้าสู้เจ้าวาดให้น่ามองกว่านี้จะดีกว่าหยุดก่อนอย่าเพิ่งไปข้ามีเรื่องอยากถามเจ้าทำการค้าอยู่ที่นี่เคยได้ยินเรื่องประหลาดหรือเคยพบเจอเหตุผิดวิสัยอะไรบ้างหรือไม่หมอกำลอโอเรื่องประหลาดนะหรือเจ้าถามได้ถูกคนแล้วข้าค้าขายอยู่ที่นี่มานานปีผู้คนต่างขนานนามข้าว่าเป็นผู้รอบรู้แห่งชิงเหอเจ้าอยากรู้เรื่องประหลาดแบบไหนเล่าเว่ยอุเชียนบอกว่าตัวอย่างเช่นภูตผีออกอาละวาดคดีศพแยกชิ้นส่วนโศกนาฏกรรมฆ่าล้างตระกูล หมอกำมะลอตอบว่าที่นี่ไม่มีถ้าเจ้ามุ่งหน้าอีกห้าหกลี้มีเทือกเขาหนึ่งเรียกว่าเทือกเขามักคาข้าขอแนะนำว่าเจ้าอย่าไปดีกว่าเว่ยอูเชียนถามว่าเพราะเหตุใดหมอกำมะลอตอบว่าเทือกเขามักคาแห่งนี้ยังถูกเรียกด้วยอีกชื่อว่าเทือกเขากินคนเจ้าว่าเพราะเหตุใดเล่าเว่ยอูเชียนกล่าวอ๋อในนั้นมีภูตผีกินคนใช่หรือไม่ เรื่องเล่าขานทำนองนี้เขาเคยฟังมาไม่ต่ำกว่าพันครั้งและเคยกำจัดการกำจัดเองกับมือไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยครั้งย่อมรู้สึกว่าไม่น่าสนใจอย่างมิอาจหลีกเลี่ยง ส่วนหมอกำลอเล่าต่อด้วยเสียงสูงเสียงต่ำใส่อารมณ์เต็มที่ถูกต้องแล้วว่ากันว่าในป่าบนเทือกเขาแห่งนั้นมีป้อมกินคนในนั้นมีสัตว์ประหลาดกินคนอาศัยอยู่ผู้ใดล่วงล้ำจะถูกพวกมันกัดกินจนไม่เหลือแม้แต่เศษกระดูกหาศพไม่พบไม่มีใครรอดพ้นสักรายเจ้าว่าน่ากลัวใช่ไหมมีนาเล่าจินหลิงจะมาปรากฏตัวที่นี่คราวก่อนเขาปราบเทวนารีกินจิตวิญญาณแห่งเขาพระสังกัจจายไม่สำเร็จ ครั้งนี้จะต้องมาล่าสัตว์ประหลาดบนเทือกเขามะคาอย่างแน่นอนเวยอุเชียนเอ่ยว่าน่ากลัวเหลือเกินถ้าแม้แต่เศษกระดูกก็ยังไม่เหลือศพก็หาไม่พบเช่นนั้นก็ถามหน่อยว่ารู้ได้อย่างไรว่าพวกเขาถูกกินไปแล้วหมอกำลอใบรับประทานไปพักใจก่อนจะพูดว่าแน่นอนว่าต้องมีคนเห็นนะสิ เว่ยเชียนเอ่ยแต่ไม่ครู่เจ้าพูดไม่ใช่หรือว่าผู้ใดล่วงล้ำจะถูกพวกมันกัดกินจนไม่เหลือแม้แต่เศษกระดูกหาศพไม่พบไม่มีใครรอดพ้นสักรายเช่นนั้นข่าวลือนี้มีต้นตอมาจากผู้ใดคนผู้นั้นเก่งกาจมากขนาดเห็นจากหน้าสะพรึงกลัวถึงเพียงนั้นและยังมีชีวิตรอดมากระจายข่าวได้อีกหรือหมอกำมะลอบอกว่าข่าวลือเขาลือกันมาอย่างนี้ข้าจะรู้ได้อย่างไรกัน เว่ยอุเชียนถามต่อว่าถ้าเช่นนั้นแล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าบนเทือกเขามักคามีคนถูกกินไปทั้งหมดกี่คนถูกกินตอนไหนอายุเท่าไหร่เป็นชายหรือหญิงชื่อสกุลอะไรบ้านอยู่ที่ไหน หมอกำลอตอบว่าข้าไม่รู้อะ เว่ยอุเชียนเอ๋อไหนว่าเป็นผู้รอบรู้แห่งจิงเหออย่างไรเล่าหึหมอกำลอคว้าหีบขึ้นมาสะพายหลังอย่างเดือดดาลข่าวลือไม่ได้พูดถึงเรื่องพวกนี้เว่ยอูเชียนหัวเราะและพูดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปสิข้าขอถามอีกสักประโยคเทือกเขามักคายังอยู่ในเขตชิงเหอนี่ชิงเหอไม่ใช่อาณาเขตของสกุลเนี่ยหรอกหรือหากมีสัตว์ประหลาดกินคนออกมาเพ่นพ่านแถวเทือกเขามักคาจริงพวกเขาจะนิ่งดูดายไม่ทำอะไรเลยหรือคิดไม่ถึงว่าคราวนี้หมอกำลอตอบกลับ กลับไม่ตอบว่าข้าไม่รู้แต่เผยสีหน้าดูแคลนอยู่ในทีสกุลเนี่ยนะหรือหากเป็นสกุลเนี่ยในอดีตต้องไม่นิ่งดูดายแน่เมื่อเกิดข่าวลือประเภทนี้ วันที่สองก็กวาดล้างสถานที่ซึ่งสิ่งชั่วร้ายพวกนั้นออกว่าได้อย่างเด็ดขาดและว่าประมุขสกุลเนี่ยคนปัจจุบันเป็นคนที่ถามอะไรก็ไม่เรื่องสักอย่างไม่ใช่หรือเดิมทีประมุขสกุลเนี่ยแห่งชิงเหอก็คือเฟิงจุน เนี่ยหมิงเจียหลังจากบิดาของเขาผู้เป็นประมุขสกุลเนี่ยคนก่อนถูกประมุขสกุลเหวินแห่งฉีซานเหวินรั่วหานทำให้โมโหจนลมสวานจุกอกตายเขาอายุยังไม่ครบสี่สิบปีก็ต้องรับช่วงดูแลสกุลเนี่ยต่อและปกครองอย่างเข้มงวดตรงไปตรงมาเขาเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับเจ๋ออูจินหลานซีเฉิน และหลานและเลี่ยนฟางจุนจินกวงเหยาหลังจากจบยุทธการยิงสุริยันสกุลเนี่ยในการดูแลของเขายังเคยมีอำนาจทัดเทียมสกุลจินหันหลานหลินอยู่ช่วงหนึ่ง แต่เขาฝึกฝนจนธาตุไฟเข้าแทรกพลังกากโลหิตเสียชีวิตต่อหน้าทาระกำนันแน่นอนว่าคนที่ต้องครองตำแหน่งประมุขต่อจากเขาก็คือเนียไว้ซางผู้เป็นน้องเล็กเว่ยอุเชียนถามฉะนั้นจึงกล่าวว่าเขาถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องสักอย่างเนียวหมอกำลอว่าเจ้าไม่รู้ที่มาของเรื่องนี้หรือประมุขสกุลเนี่ยท่านนี้ไม่ว่าชาวบ้านจะถามอะไรเขา สิ่งที่เขาไม่รู้เขาก็จะไม่พูดส่วนเรื่องที่เขารู้เขาก็ไม่กล้าพูดเพราะเค้นถามหนักเข้าเขาแต่ส่ายหน้าร้องไห้ว่าข้าไม่รู้ข้าไม่รู้ข้าไม่รู้จริงๆแล้ววิงวอนขอให้ชาวบ้านปล่อยตัวเองไปเช่นนี้มาเรียกว่าถามอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหรือ ในอดีตเว่ยอูเชียงกับเนี่ยไว้ซางเป็นเพื่อนร่วมสำนักพอบอกได้ว่าอยู่ว่าบุคคลผู้นี้เป็นคนเช่นไรเนี่ยไว้ซางหาใช่คนจิตใจเลวร้ายไม่และไม่ใช่ว่าไม่ฉลาดเพียงแต่เขาไม่มีใจใฝ่รู้ใฝ่เรียนจึงนำความฉลาดไปใช้กับเรื่องอื่นเสียหมดทั้งเขียนพัดจับนกตกปลาและโดดเรียน ตีกบด้วย <laughs> เรื่องพรสวรรค์ในการบำเพ็ญเพียรถือด้วยอ่อนด้อยนักกว่าจะเค้นหลอมโลอดซิบขึ้นมาได้ก็ต้องค้าช้ากว่าทายาทรุ่นเดียวกันของคนอื่นไปตั้ง แปดเก้า ปี ตอนเนี่ยหมิงเจียยังมีชีวิตอยู่หนักอกหนักใจที่น้องชายไม่ได้ดังหวังจึงเข้มงวดกวดขันกับเขามากแต่ว่าเขาก็ยังไม่เป็นโลเป็นพายดุดดินเลนก่อเป็นกำแพงไม่ขึ้นบัดนี้ไม่มีพี่ใหญ่คอยคุ้มลมคุ้มฝนชี้แนะเขาแล้วสกุลเนี่ยแห่งชิงเหอภายใต้การนำของเขาจากเดิมเป็นม้าฝีเท้าดีวิ่งได้วันละพันหลี ก็กลายเป็นดังสายน้ำไหลสู่ที่ต่ำตกต่ำลงทุกวันทุกวัน เปรียบดังม้าฝีเท้าดีวิ่งได้ถึงวันละพันลี้เปรียบเปรยหมายถึงเจริญรุ่งเรืองในเวลาอันรวดเร็วกลับมาลงตับตกต่ำลงทุกวันทุกวันหลังจากบรรลุนิติภาวะโดยเฉพาะตอนขึ้นครองตำแหน่งประมุขตระกูลแล้วเนี่ยไหวซางมักง่วนอยู่กับภารกิจที่ไม่คุ้นเคยจนมีสภาพย่ำแย่ยับเยินเที่ยวขอความช่วยเหลือไปทั่ว โดยเฉพาะจากน้องชายร่วมสาบานทั้งสองของพี่ใหญ่วันนี้ไปร้องไห้ปรับทุกข์กับจินกวงเหยาที่หอเกร็ดทองพรุ่งนี้มาพึ่งบารมีแดนเร้นเมคา อาศัยสองประมุขใหญ่แห่งสกุลจินและสกุลหลานคอยช่วยสนับสนุนเขาจึงยังครองตำแหน่งประมุขตระกูลมาได้อย่างทูทูไถ่ไถ่บัดนี้เมื่อผู้คนเอ่ยถึงชื่อเนี่ยไว้ซังแม้ไม่กล่าวอะไรออกมาตรงๆแต่สีหน้าก็สื่อชัดว่าเขาเป็นแค่ตุ่มน้องเศษสวะ เมื่อระลึกถึงเรื่องราวต่างๆในวันวานเขาก็อดทอดถอนใจไม่ได้เว่ยอูเชียนสอบถามเรื่องเทือกเขามักคาจบแล้วยังช่วยอุดหนุนซื้อ ชาติจากหมอกำลอมาสองตลับเขาสอดชาติไว้ในอกเสื้อแล้วเดินกลับ มาข้างกายหลานหวังจีฝ่ายหลังยังไม่มีทีท่าว่าจะทวงถุงเงินคืนจากเขาและมาโดยไม่เอื้อนเอ่ยสิ่งใดสักคำเพราะเขาออกเดินทางไปตามทิศที่หมอกำลอบอกด้วยกัน บนเทือกเขามักคาที่มีป่าสนผืนใหญ่ทางเดินกว้างขวางแมกไม้เขียวครึ้ม ทั้งสองเดินมาได้สักระยะยังไม่พบสิ่งผิดวิสัยทว่าเดิมทีก็มิได้คาดหวังอะไรที่เดินทางครั้งนี้เพียงเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝันเท่านั้นหากข่าวลือเขย่าวขวัญมีมูลความจริงอยู่บ้างย่อมบอกสิ่งต่างๆได้ลงลึกถึงรายละเอียดอย่างตอนเทวนารีกินจิตวิญญาณอาละวาดบนเขาพระสังกัจจายบ้านผู้ร้ายอยู่ที่ไหนมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรก็สามารถสืบรู้ได้อย่างชัดเจนแม้แต่ชื่อเล่นของว่าที่สามีอาเหยียน ก็ยังมิอาจปิดบังทว่าข่าวลือใดคลุมเครือทั้งชื่อและรายละเอียดของผู้เคราะห์ร้ายส่วนใหญ่เป็นเรื่องปั้นน้ำเป็นตัว กุให้ผู้อื่นตื่นกลัวทั้งสิ้น หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วยามในสุดพวกเขาก็ฝ่าฟันความยากลำบากจนมาพบอุปสรรคเล็กๆเข้าข้างหน้ามีร่างคนเจ็ดแปดคนเดินโซเซเข้ามาใกล้ พวกเขาตาเหลือกขาวเสื้อผ้ามอมแมมขาดกระรุ่งกระริ่งคล้ายจะล้มคว่ำแม้ตอนลมเพียงนิดต้องลมเพียงนิด เคลื่อนไหวเชื่องช้าเป็นในสุดที่แท้พวกมันก็คือศพเดินชั้นต่ำมีอะไรต่ำยิ่งกว่านั่นเองศพเดินชนิดนี้ยามอยู่กับพวกเดียวกันก็ถูกกดขี่ข่มเหงถ้าเจอคนเป็นที่แข็งแกร่งมากหน่อยเพียงคนเดียวก็ล้มพวกมันได้ทั้งแถวแล้วหากเจอเด็กน้อยที่วิ่งได้เร็วเพียงพริบตาก็สามารถทิ้งระยะห่างไปหนึ่งช่วงถนน ต่อให้ดวงจูที่สุดถึงขั้นถูกมันจับสู่พลังหยางสองเฮือกก็ยังไม่ตายนอกจากสภาพน่ารังเกียจและกลิ่นตัวเหม็นหึงศพเดินพวกนี้ไม่ถือเป็นภัยคุกคาม ด้วยเหตุนี้ยามเจอพวกมันช่วงร่ารัตติกาลผู้บำเพ็ญเพียรขั้นสูงส่วนใหญ่จึงปล่อยผู้เยาว์จัดการซึ่งเป็นเหตุผลเดียวกับที่นายพรานมือฉมังล่าเฉพาะพยัคฆ์โดยไม่สนใจจับหนู เว่ยอูเชียนเห็นพวกมันเดินเข้ามาก็รู้สึกว่าแย่แล้วจึงก้มหน้าถอยไปข้างหลานวังจีจริงดังคาดศพเดินเดินสวนเซเข้ามาจนห่างจากพวกเขาห้าหก วาครั้นเหลือไปเห็นเว่ยอูเชียนก็ผงะหันหลังกลับทางเดิมทันทีด้วยฝีเท้าว่องไวก่อนเดินเดินล้อมกรอกมาถึงสองสามเท่าเว่ยอูเชียนนวดกรรมฐานพุทธท่าทางขนพองสยองเกล้าโอ้โหสวรรค์หานกวงจินเจ้าช่างร้ายกาจยิ่งนัก พอพวกมันเห็นเจ้าก็พากันตกใจหันหลังเผ่นแนบไปเลยฮ่าฮ่าฮ่าหลานวังจีถึงกับพูดไม่ออก เว่ยอูเชียนหัวเราะร่าพลางผลักอีกฝ่ายเดินเถอะเดินเถอะลงเขากันข้าว่าไม่มีสัตว์ประหลาดอะไรหรอกที่ช่างเล่าลือเก่งจริงๆจากศพเดินไม่เอาไหนแค่ไม่กี่ตนก็เอาไปลือว่าเป็นสัตว์ประหลาดกินคนไม่เหลือแม้แต่กระดูกได้แล้วป้อมกินคนอะไรนั่น จะต้องนึกจินตนาการแต่งเรื่องขึ้นมาเองเป็นแน่มาเสียเที่ยวจริงๆล้านหวังจีถูกอีกฝ่ายหลายผลักหลายทีจึงยอมย่างเท้า เว่ยอูเชียนยังไม่ทันได้ก้าวตามจู่ๆมีเสียงสุนัขเห่าอย่างคลุ้มคลั่งดังมาจากป่าสนที่อยู่ไกลลิบระลอกหนึ่งวู้วู้ เว่ยอูเชียนหน้าเปลี่ยนสีในทันใดเพียงชั่วพริบตากระโดดไปแอบข้างหลังหลานหวังจีย่อตัวลงนั่งขดเป็นก้อนกลมพร้อมกอดเอวคนข้างหน้าไว้หลานวังจีเอ่ยอยู่ตั้งไกลถ้าจะแอบไปใหญ่เจ้าจะแอบไปใหญ่เว่ยอูเชียนแก้ตัวอะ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 แอบไว้ก่อนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน หลานวังจีเงี่ยหูฟังครู่หนึ่งก็พูดขึ้นเป็นสุนัขที่แผงคอดำของจินหลินตัวนั้นเว่ยอูเชียนเห็นชื่อจินหลินก็ยืนขึ้นแต่กลับถูกเสียงสุนัขเห่าทำให้ตกใจจนหดหัวย่อตัวกลับไปนั่งยองๆอีกหนหลานวังจียังพูดขึ้นสุนัขทิพย์เห่าอย่างดุดันมันจะต้องพบอะไรบางอย่างเข้าเป็นแน่เว่ยอูเชียนคร่ำครวญไม่หยุดเขาฝืนยืนขึ้นทางที่สองขาสั่นปะปะงัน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  ไปดูกันเถอะ หลานหวังจียังไม่ทันชักเท้าเดินสักก้าวเว่ยอูเชียนก็ร้องเรียกหานกวงจีนขยับสิขยับหน่อยเจ้าไม่ขยับแล้วข้าจะทำเช่นไร หลังจากนิ่งงันไปพักหนึ่งหลานหวังจียังค่อยเอ่ยขึ้นเจ้าเจ้าเจ้าปล่อยข้าก่อนสิทั้งสองฉุดรั้งกันอย่างทุลักทุเลเดินตามเสียงสุนัขเห่าแต่กลับเดินวนอยู่ป่าสนสองสามรอบเสียงเห่าเจ้าสุนัขทิพย์แผงคอดำตัวนั้นประเดี๋ยวใกล้ประเดี๋ยวไกล เว่ยอูเชียนยินเสียงสุนัขเห่ามาสักพักหนึ่งจึงพอฝืนทำใจให้ชินได้บ้างอย่างน้อยๆก็ไม่พูดติดอ่างแล้วที่นี่มีค่ายกลวงกฎหรือ ค่ายกลวงกฎแห่งนี้ย่อมเป็นฝีมือมนุษย์สร้างเมื่อครู่ยังพูดอยู่เลยว่าข่าวลือเกี่ยวกับเทือกเขามรรคาล้วนแต่ปั้นน้ำเป็นตัวทีนี้แหละชักน่าสนใจขึ้นมาบ้างแล้ว จบตอนเคียงข้างกันขอบคุณครับ